รุ่นต่อไปพี่จ๋าจะเป็นงาน crop ค่ะ crop ของเราพี่จ๋าจะมี 2 ไซส์แต่ขออนุญาตเริ่มต้นเป็นไซส์เล็กนะคะไซส์ L กันก่อน รุ่นนี้นะคะพี่จ๋าจะเป็นงาน crop ผ้ายืด Uniqlo ค่ะ เป็นงานผ้านะคะ ที่ยืดนุ่มเด้งใส่สบายคุณลูกค้า F ได้เลยผ้าไม่บางไม่ขึ้นขุยแล้วก็ไม่หดตัวค่ะคุณแม่ รุ่นนี้ไซส์เล็กนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ 23 วงแขนนะคะ ไม่เกิน 26 อก 36 นะคะ ไม่เกินนะคะพี่จ๋า 48 50 ให้คุณลูกค้าลงเป็นไซส์ L ได้เลย พิมพ์รหัส A169 นะคะไซส์เล็กอก 36 นะคะ ไม่เกินอกประมาณ 50 ค่ะ แดงบี้นะคะ สีตาลเทาฟ้าม่วงเมลอนนูดมิ้นท์และมีสีพีชพิมพ์รหัสนะคะ A169 และตามด้วยสีอกจะไม่เกิน 50 นะคะ ใครชอบงานเสื้อที่ใส่แล้วเข้ารูปเป็นงาน crop F นะคะไซส์นี้ได้เลย สีต่อไปนะคะพี่จ๋าไปต่อเป็น A169 สีนี้จะเป็นงานสีตาล ใครชอบสีน้ำตาลทองโทนสว่าง F นะคะ สีนี้ได้เลย 179 บาท ผ้านิ่มใส่แล้วเข้ารูปนะคะ คุณแม่จ๋าเป็นงาน crop F นะคะ A169 ตามด้วยสีตาลไปต่อสีต่อไปนะคะพี่จ๋าลองให้ดูกับ A169 สีม่วง ชอบสีนะพี่จ๋าโทนหวานพาสเทลสดใสแบบนี้ F นะคะ A169 ม่วงได้เลย 36 ไม่เกิน 50 มีสีตามตรงนี้ค่ะ ม่วงบี้แดงเทาฟ้าเมลอนนูดมิ้นท์พีชแล้วก็มีสีนะคะพี่จ๋าตาลชอบสีไหนเลือกสีได้เลยจ้ะ
ตาล
ไซส์ต่อไปพี่จ๋าจะเป็นงานไซส์ XL นะคะ ใครชอบแบบนะคะ ใหญ่ๆ oversize จริงๆก็ใส่ได้ตั้งแต่นะคะ อกเล็กค่ะ แต่นี้ขึ้นอยู่กับความชอบคุณลูกค้า ชอบใส่เข้ารูปดูมีอกดูมีเอว F รหัส A169 แต่ถ้าชอบแบบ oversize สบายๆ ไม่เข้ารูปนะคะ ให้ F เป็นไซส์ใหญ่ อกนะคะจะเริ่มต้นนะคะ ใส่สบายใส่สวยพี่จ๋า50 52 ขึ้นไปถึงอก 60 ค่ะ ยืดแต่ผ้าเด้งกลับที่เดิมไม่ย้วยไม่ยานความยาว crop นะคะ อยู่ที่ประมาณ 23 วงแขนนะคะพี่จ๋าไซส์ใหญ่เนี่ย30 ใส่ได้สบายเลยค่ะ คุณแม่ไซส์ใหญ่ oversize อก 60 ให้พิมพ์รหัสคือ
A170 เทา
พิมพ์รหัส A170 เทานะคะ พิมพ์รหัสคุณแม่จ๋าและตามด้วยสีได้เลย จ้า
Nhiều người nói thích em, em lại không thích yêu nhiều người.
A170 นะคะพี่จ๋าจะมีสีเทา มีสีตาลแดงบี้เมลอนฟ้านะคะ ม่วงพีชมิ้นท์แล้วก็มีสีนูดค่ะ ไซส์ใหญ่อกนะคะ 60 คุณแม่ผ้านุ่มผ้าเด้ง F นะคะ A170 ได้เลยค่ะ ใครชอบแบบว่าไม่เข้ารูปไม่รัดนะคะ ตรงบอกว่าหน้าอก หรือตามเอวคุณลูกค้า F นะคะ A170 ไปได้เลยจ้า
ใช่เลยค่ะ ถ้าชอบแบบ oversize นะคะ พิมพ์รหัส A170 มาได้เลยนะคะ แต่ถ้าชอบแบบเข้ารูปเข้าทรงนะคะ พิมพ์รหัส A169 และตามด้วยสีมาได้เลยค่ะ
ไปต่อสีแซ่บๆแบบนี้พี่จ๋านะคะกับ A170 สีชมพูบาร์บี้ค่ะ ใครชอบสีจี๊ดจ๊าดนะคะ F เป็นสีบี้ได้เลยคุณแม่ ยืนตรงไหนใครก็เห็นนะคะคุณแม่กับสีบี้ของเรา ไปต่อสีต่อไปนะคะพี่จ๋าสีใหม่ล่าสุดของเรา มีความสดใสแล้วก็มีความแซ่บนะคะ ไปด้วยกับ A170 สีเมลอนค่ะ สีจะเป็นสีเมลอนนะคะพี่จ๋าไซส์ใหญ่อก 60 นะคะ ใส่ได้นุ่มเด้งยืดนะคะ พี่จ๋าแบบนี้ค่ะแต่ผ้าเนี่ยไม่ย้วยไม่ยานยืดนะคะ แต่ไม่ย้วยเลยแม่พิมพ์รหัส A170 ได้เลยค่ะ มีสีเมลอน มีสีตาล มีแดง มีบี้ ฟ้าม่วงพีชนะคะ มีนูดเทาชอบสีไหนคุณลูกค้า F นะคะ ได้เลยไซส์ใหญ่ XL พิมพ์รหัส A17